พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ อยากจะเลือกคนเชียงใหม่แท้ๆ เป็นคนเชียงใหม่แท้ๆนะครับ เข้าไปรับใช้ และเป็นนวัตกรนะครับทำงานด้านนวัตกรรมมา เอานวัตกรรมทางเทคโนโลยี เอาองค์ความรู้ที่ไปร่ำเรียนมาจากต่างประเทศเนี่ยแล้วเป็นลูกช้างมช.ด้วยนะครับ ทำงานให้ 25 อำเภอเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ทุกคน 1.7 ล้านคน 25 อำเภอ ทั่วถึงและเท่าเทียมกันทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องคุณภาพชีวิต และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ตัวสิ่งแวดล้อม ผมอาสามารับใช้นะครับ ดังนั้นถ้าอยากเห็นการเมืองลักษณะใหม่ เอานวัตกรรม เอาองค์ความรู้มาใช้ เลือกผมครับ ขอบคุณครับ
กล้าคิด ทำเป็นเห็นผลงาน เหตุที่พี่น้องเชียงใหม่นะครับที่จะเลือกผมเป็นนายกอบจ.คือสิ่งที่ผมทำมาไม่ว่า ถ้าผมเป็นนะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์จะมีการจัดงาน Charming เชียงใหม่ Flower Festival ครั้งที่ 5 ทำสวนรถไฟให้เป็นสวนสาธารณะกลางเมืองเชียงใหม่ที่สวยงามที่สุดแล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีที่สุด รพสต.นะครับจะมีการยกระดับนะครับตอนนี้มีการยกระดับอยู่แล้วนะครับจะทำให้ยิ่งใหญ่ขึ้นและจะทำโรงพยาบาลประจำอบจ.เชียงใหม่ ที่สันผีเสื้ออำเภอเมืองและที่ฝาง และในส่วนของนะครับไม่ว่าทางการแพทย์นะครับผมคุยกับทางคณะแพทยศาสตร์จะทำสกายด็อกเตอร์ซื้อเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อมาใช้ในส่วนในกิจการของอบจ.ทำถนนนะครับเลียบทางรถไฟ เชียงใหม่ลำพูนนะครับซึ่งยังขาดช่วงประมาณ10 12 กิโลนะครับจะทำให้เสร็จนะครับภายในปีหน้านะครับ และประเด็นสำคัญที่สุดนะครับ ผมในนามพรรคเพื่อไทยมาจากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับอบจ.เชียงใหม่มีงบประมาณ 1,800 ล้านรัฐบาลมีงบประมาณ 3.7 ล้านล้านพร้อมจะประสานจากนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมเอามาจังหวัดเชียงใหม่ครับ กล้าคิดทำเป็นเห็นผลงานและก็ขอพี่น้องคนเชียงใหม่นะครับเลือกผมเบอร์ 2ครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับสวัสดีครับ